สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆนะครับ มาชมกันเลยนะครับ
การมีงานแบบนี้เป็นการที่เราได้ให้ทุกคนได้มาสื่อสารร่วมกันได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้น มีการมาแบ่งปันปัญหาอุปสรรคที่เจอหาทางแก้ไขร่วมกัน แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าการที่ร่วมกันเป็นองค์กรแบบนี้เสียงมันจะดังกว่าที่เราคุณจะพูดคนเดียว
มีบัตรประชาชนเป็นนายแต่งตัวเป็นหญิงฉันไม่รับ เพราะงั้นเมื่อมนุษย์คนหนึ่งมันเกิดมาเนี่ยมันมีความแตกต่างหลากหลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขามาเป็นคนละดังนั้นเขาจะต้องได้เข้าถึงสิทธิและโอกาสในมาตรฐานขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่าพื้นฐานของเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลูกๆเราหรือผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้รับการศึกษาหรือไม่ได้เสริมปัญญาเนี่ยเวลาเราจะไปต่อสู้ข้างนอกเนี่ยเราก็จะแพ้อยากจะให้เขาลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศงานประชุมนะคะ การประชุมสมัชชาองค์กรเครือข่ายคนพิการทางสติปัญญา และการประชุมสามัญประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะเขามีนโยบายในการขับเคลื่อนโครงการอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ปีนี้ ส่งเสริมให้พวกเราได้มีการศึกษา มีอาชีพนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในสังคม
เราคาดหวังว่า เด็กของเราลูกๆของเราและครอบครัวได้สะท้อนความเข้มแข็งในครอบครัวของเรา และขอเปิดโครงการประชุมสมัชชาองค์กรเครือข่ายคนพิการทางสติปัญญาและการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่สุชาตินะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการประชุมนะคะในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่สุชาติแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับน้องมดครับผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับหรือ
สวัสดีค่ะ
เอ พี ไอ ดี ครับ
ช่วยแนะนำงานในวันนี้หน่อยค่ะว่ามีอะไรหรือว่าเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง
ก็จะเป็นประจำทุกปีนะครับที่เราจะรวบรวมนะแนวคิดนะครับเพราะเนื่องจากสมาคมของเราเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็จะปัญหาในแต่ละภาคในแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันเราก็จะมาระดมสมองนะครับในการคิด
ค่ะ
เพื่อที่จะได้นำนโยบายต่างๆเหล่านี้นะครับกลับไปขับเคลื่อนนะครับให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงครับ
อืม ค่ะ เห็นว่าวันนี้นอกจากจะเป็นเครือข่ายคนพิการทางสติปัญญาแล้วก็มีผู้พิการทางด้านอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับเราก็พยายามที่จะให้มีความหลากหลายนะครับประเด็นสำคัญสำหรับในปีนี้เราต้องการที่จะขับเคลื่อนนโยบายนะครับในการที่จะสอนให้เขาเนี่ยเสริมปัญญาเขาในการที่จะต้องรู้ว่าไอ้สิทธิ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันมีกฎหมายแล้วแต่ในประเทศไทยเราเนี่ยการที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเราจะอยากจะให้เขาลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
สองต้องการที่จะให้เปลี่ยนแปลงแนวคิดในการที่บางเรื่องที่คุณคิดว่ามันทำไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถที่จะทำได้อย่างหลายเรื่องปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่าลูกเราวาดรูปศิลปะไม่ได้เนี่ยเราทำให้เห็นแล้ว
ค่ะ
หลายคนบอกว่าลูกไม่สามารถ รับออเดอร์สั่งกาแฟได้เพราะพูดไม่รู้เรื่องเกิดขึ้นได้แล้ว
ค่ะ
แล้วปีนี้เราสำคัญสุดคือเราพยายามที่จะเอาคนที่หลากหลายนะครับทางเพศหลากหลายทางการเหลื่อมล้ำนะครับกลุ่มเปราะบางต่างๆที่ไม่ได้รับการตอบรับทางสังคมเนี่ยเข้ามาสอนแนวคิดพวกเราอย่างพี่แดนนี่เนี่ยซึ่งทำเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงสังคมเยอะมากเลยไปเปลี่ยนกฎหมายทั้งฉบับเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมต่างๆนะครับหรือแม้แต่หนังสือที่มันเขียนนะครับ ว่าไม่สามารถที่จะ คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็คือเป็นโรคเป็นความป่วยต่างๆเหล่านี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแนวคิดตรงนี้นั่นแหละเราจะมาสอนผู้ปกครองให้คิดแบบเขาแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างแท้จริงครับ
อา ค่ะ อืม
ถามกระเทยคนหนึ่งเขาไม่ชอบผู้ชายเขาชอบผู้หญิงได้ไหมได้อ่าเห็นไหมเนี่ยแสดงให้เห็นว่าไอ้เพศสี่มิติเนี่ยมันถูกกำเนิดว่าทุกอย่างไม่ต้องสอดคล้องกัน งานวันนี้เป็นงานเรื่องของสมัชชานะครับได้เป็นเรื่องของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยได้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับงานใหญ่โตมากเลยแล้วก็พี่เดนนี่เองก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรบรรยายประมาณหนึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องหลักการสิทธิมนุษยชนหลักการการเข้าถึงสิทธิและโอกาสต่างๆเรื่องของกลุ่มเปราะบางที่เราเข้าไม่ถึงสิทธิและโอกาสในเรื่องความแตกต่างหลากหลายของมนุษย์จริงๆความเท่าเทียมกับความเสมอภาคเนี่ยมันดูเป็นคำที่คล้ายๆกันเนาะแต่ความเสมอภาคเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงสิทธิและโอกาสให้มันเหมือนกัน อย่างเงี้ยตรงๆเลยคือความเท่าเทียมของคนนี่แหละ เราเกิดมาเป็นคนแล้วกฎหมายบอกสภาพบุคคลอยู่รอดแล้วก็คลอดเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตายเพราะงั้นเมื่อมนุษย์คนหนึ่งมันเกิดมาเนี่ยมันมีความแตกต่างหลากหลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขามาเป็นคนละดังนั้นเขาจะต้องได้เข้าถึงสิทธิและโอกาสในมาตรฐานขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์นี่แหละเขาเรียกความเท่าเทียมซึ่งดูจากมาตรฐานขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์นั่นคือหลักการสิทธิมนุษยชนที่ทั่วโลกยอมรับแล้วจริงๆความก้าวหน้าของประเทศไทยมีเยอะนะตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าเราย้อนหลังไปเจ็ดสิบกว่าปีเรื่องของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเขาก็คลี่ความแตกต่างหลากหลายของมนุษย์เนี่ยมันเลือกปฏิบัติไม่ได้ กติการะหว่างประเทศต่างๆที่ประเทศไทยเข้าเป็นภาคีแล้วก็ไปลงนามต้องเก้าฉบับเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีอนุสัญญาคนพิการด้วยคือเลือกปฏิบัติด้วยเหตุใดๆไม่ได้ต้องเข้าถึงสิทธิโอกาสส่งเสริมคุณภาพชีวิตต่างๆเรามีตั้งแต่หลักการสิทธิมนุษยชนแล้วและประเด็นสำคัญคือกฎหมายเนี่ยจะดูประเด็นของ intersectionality ด้วยก็คือเรื่องเป็นประเด็นอัตลักษณ์ทับซ้อนคนพิการคนหนึ่งอาจจะเป็นกระเทยก็ได้ อาจจะสูงอายุก็ได้อาจจะติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ได้เนี่ยกฎหมายจะเข้ามาคุ้มครองพอคุ้มครองปกป้องเนี่ยเราจะเลือกปฏิบัติต่อคนนี้ไม่ได้มันก็จะกลายเป็นพอมีกฎหมายนี้ปั๊บมันก็จะเปลี่ยนจากกฎหมายสงเคราะห์ของกระทรวงพมเนี่ยให้มาเป็นกฎหมายส่งเสริมดังนั้นนั่นก็คือกลายเป็น no one left behind ของจริงเมื่อเมื่อกลุ่มเปราะบางทั้งหมดเนี่ยถูกย้ายมาเป็น อยู่ในระนาบเดียวกับคนทั่วไปวันหนึ่งเราอาจจะเห็นคนพิการเนี่ย ไม่ต้องถูกเลือกปฏิบัติถึงขั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจะบริหารบ้านเมืองก็ได้หลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันคือเรื่องมาตรฐานขั้นต่ำของความเป็นมนุษย์นี่คือสิทธิมนุษยชนเราต้องเอาขับเคลื่อนให้มันเป็นสิทธิมาตรฐานขั้นต่ำของมนุษย์มีอะไรทุกคนรู้ดีหมดแล้วการกินอยู่หลับนอนนี่มันใช่หมดแต่เขาบอกว่าไอ้ศัตรูตัวร้ายของหลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็คือเรื่องของทัศนคติเพราะงั้นเราต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้ศัตรูตัวร้ายของเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มนุษย์เราทุกคนต้องการศักดิ์ศรีหมดนะแต่ศัตรูตัวร้ายที่จะลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็คือความเหลื่อมล้ำที่มันที่มันไม่เท่ากันน่ะเพราะนั้นมันก็เลยนำไปสู่การเลือกปฏิบัติเพราะงั้นหนทางใดถ้าจะให้ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องดูจากฐานการเลือกปฏิบัติก่อนฐานการเลือกปฏิบัติมีทั้งหมดสี่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความไม่รู้ความไม่เข้าใจและความไม่ตระหนักรู้คนพิการเราต้องมีความรู้กับเขานะว่าเขาต้องการอะไรที่มันทัดเทียมกับคนที่จะสามารถให้เขาประคองชีวิตได้อันที่สองความเกลียดชังความเกลียดกลัวความกลัวกังวลบางทียังมองคนพิการเป็นคนตลกโปกฮายังมองเป็นคนที่ควรจะอยู่กับบ้านไม่ต้องออกมาสังคมน่ารังเกียจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อันที่สามก็มาจากเรื่องของค่านิยมทัศนคติความเชื่อวัฒนธรรมต่างๆซึ่งมองว่ามันมีความคิดอัตโนมัติทางลบไงคุณเจอคนพิการคุณต้องไปสงสารเขาไม่ใช่คุณต้องไปส่งเสริมเขาเขาไม่ได้น่าสงสารเขาเป็นมนุษย์แล้วคุณต้องพยายามให้เขาส่งเสริมเขามีคุณภาพเท่ากันสิบเต็มสิบและข้อสุดท้ายสำคัญก็คือเรื่องของกฎระเบียบนโยบายที่คุณไม่ออกแบบในเรื่องสิทธิ การเข้าถึงโอกาสให้เขาเพราะงั้นคนพิการถ้าคุณเข้าใจ concept ของคนพิการหนึ่งเขาเป็นคนสองเขาต้องเข้าถึงสิทธิและโอกาสในความทัดเทียมกับมนุษย์ทุกคนเท่าที่เขาสามารถทำได้เพราะเขาก็ได้คะแนนสิบเต็มสิบเท่ากับคุณนั่นแหละ ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้คุณก็ไปออกนโยบายสาธารณะหรือกฎหมายใดๆที่ไปคุ้มครองยกระดับคุณภาพชีวิตให้เขาเท่าเทียมเรื่องแค่นี้ก็จบก็ไม่มีอะไรแล้ว
ปัญหานี้เป็นปัญหาต้นๆเลย ปฏิเสธไม่รับเด็กพิการเข้าเรียนรวม
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่า
อืม
พื้นฐานของเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลูกๆเราหรือผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้รับการศึกษาหรือไม่ได้เสริมปัญญาเนี่ยเวลาเราจะไปต่อสู้ข้างนอกเนี่ยเราก็จะแพ้เขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเสริมความรู้อย่างวันนี้ก็จะเชิญครูสามานะครับ
อืม ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องพรบเรื่องการศึกษานะครับล่าสุดเนี่ยที่เราร่างนะครับแล้วก็ผ่านครม.เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมาพูดให้เราเห็นประเด็นว่า
ค่ะ
หกยุทธศาสตร์ที่เขาได้รับเข้ามาเนี่ยนะครับผู้ปกครองไปช่วยกันขับเคลื่อนต่อไป
หลักๆก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องแผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการฉบับที่สี่ค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มองอนาคตเด็กพิการไทยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ก็จะเป็นการพูดถึง แผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำขึ้นค่ะ โดยที่เราก็มองเป้าหมายในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ว่าเราต้องการที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนที่พิการเนี่ยไปในทิศทางไหน ในการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะ เอาที่ตัวคนพิการก่อน คนพิการเองต้องรู้สิทธิ์ของตัวเอง สิทธิพื้นฐานว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา นะคะ แล้วก็การศึกษาที่ได้รับต้องเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยนะคะ ส่วนผู้ปกครองเนี่ยด้วยสิทธิ์ของผู้ปกครองด้วยหน้าที่ของผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้ลูกหลานพิการของตัวเองอะค่ะได้รับการศึกษาได้มากที่สุดนะคะ ทำอย่างไรให้เขาได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สำหรับเรื่องของอุปสรรคที่ทำให้ เด็กพิการของเรายังไม่ได้รับการศึกษาที่ มีคุณภาพ แล้วก็ได้ทั่วถึงจริงๆเนี่ยมันเกิดจากที่อันนี้จากการที่เราได้ มีการเก็บข้อมูลนะคะรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ต้นกับการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวคนพิการเองนะคะครอบครัวผู้ปกครองคนพิการรวมถึงองค์กรต่างๆทำให้เราเห็นว่า สิ่งสำคัญนะคะปัญหาที่เจอมากที่สุดวันนี้มาคุยที่นี่ก็ยังมีผู้ปกครองมาบอกเลยว่า ลูกหลานพิการเนี่ยถูกปฏิเสธไม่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 รับเข้าเรียนนะคะในโรงเรียน เนื่องจากว่า โรงเรียนจะให้เหตุผลว่าครูไม่เข้าใจไม่มีความรู้ที่จะสอนนักเรียนพิการซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นปัญหาสำคัญพอครูผู้บริหารบุคลากรต่างๆไม่มีความรู้ในการที่เราจะสอนนักเรียนพิการก็จะทำให้เขา ขาดความมั่นใจพอรับมาแล้วจะเป็นปัญหาไหมแค่เด็ก ทั่วไปก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือคือปัญหาสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาตัวนี้ในแผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการฉบับที่สี่เนี่ยต้องมีการพัฒนาครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษารวมทั้งผู้บริหารทุกคนให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทักษะในการสอนคนพิการโดยที่เราจะไม่ได้บอกแค่ว่า ต้องมีครูการศึกษาพิเศษ แต่เราจะเน้นที่ว่าครูทุกคนทุกระดับทุกระบบการศึกษาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการสอนนักเรียนพิการ โดยเราต้องการที่จะ ผลักดันให้มีการ บรรจุวิชาการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะเข้าไปในบรรจุในหลักสูตรผลิตครู ทุกทุกสถาบันการศึกษา เพราะฉะนั้นครูไม่ว่าจะเรียนสาขาไหนไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคม วิทยาศาสตร์ ทุกคนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการสอนนักเรียนพิการ พอจบไปเป็นครูจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณสอนนักเรียนพิการไม่ได้ อย่างน้อยคุณต้องมีความรู้พื้นฐาน และหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมีครูการศึกษาพิเศษที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเข้าไปช่วยใน ชั้นเรียนในโรงเรียนนั้นๆ การมีงานแบบนี้เป็นการที่เราได้ให้ทุกคนได้มาสื่อสารร่วมกันได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้น มีการมาแบ่งปันปัญหาอุปสรรคที่เจอหาทางแก้ไขร่วมกัน แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าการที่ร่วมกันเป็นองค์กรแบบนี้เสียงมันจะดังกว่าที่เราคุณจะพูดคนเดียว
แล้วธีมของวันนี้เห็นว่าทางด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นงานศิลปะ
ครับ ใช่
ใช่เกี่ยวกับธีมที่จัดการประชุมในวันนี้ด้วยไหมคะ
ก็คือถูกต้องฮะ เพราะว่ามาทีมเนี้ยปีนี้เราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เราพยายามเอาผลงานของน้องๆเนี่ยนะครับมาบอกเรื่องราว
อืม
story ต่างๆนะครับ อย่างบูธต่างๆที่เห็นข้างหลังเนี่ยก็เป็นฝีมือศิลปะของน้องๆนะครับ
ค่ะ อื
แล้วเราก็มาจัดเป็นบูธสินค้าร้อยบูธเลย
ม ค่ะ
วันนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายของทุกจังหวัดนะครับที่เขาผลิตขึ้นมา
อืม
เราเริ่มที่จะทำให้เขาแบบมีแบรนด์ มี story มีแนวคิดต่างๆ ให้ขายโดยที่เขามาซื้อซ้ำไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เขาซื้อมาเพราะว่าสงสาร แต่เราอยากให้มันเกิดอย่างเงี้ย
อืม
เกิดพลังขึ้นมาซื้อด้วยคุณค่าของสินค้า
ค่ะเมื่อกี้มดก็ไปซื้ออันนี้มาแต่ว่าเป็นทางเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวพี่สุชาติช่วยพามดไปชมข้างนอกเพิ่มเติมได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ อ่า ได้ โอ้ เดี๋ยวจะมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ผมคิดว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งปีทองของกลุ่มสติปัญญาของเรานะครับเพราะว่าสินค้าเขาเริ่มที่จะพัฒนาทั้งตัวแบรนด์
อืม
ตัว product ตัวคุณภาพต่างๆ แล้ววันนี้เรามาเสริมเรื่องการตลาดให้เขาทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ว่าต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณมีเรื่องราวที่ดีสามารถที่จะขายได้
อืม ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลย
ได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ที่เราจัดงานสมัชชาเนี่ยนะครับผมคิดว่าในแต่ละปีเนี่ยเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืมค่ะซึ่งปีนี้เห็นถึงความแตกต่างได้อย่างเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่า พูดถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วค่ะพี่สุชาติ อยากจะทราบถึงเป้าหมายของปีนี้ว่าจะมีโครงการอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับน้องๆเพิ่มไหมคะ
โอ้ตอนนี้โครงการที่เราหลังจากสมัชชาเนี่ยนะครับยังมีโครงการที่เราจะทำอีกเยอะเลยนะครับเช่นเรื่องดนตรีเนี่ยเราก็เห็นนอกจากมีศิลปะแล้วเนี่ยเราคิดว่าน้องๆเหล่านี้สามารถที่จะเล่นดนตรีได้เราอาจจะตั้งเป็นวงขึ้นมาสองก็คือเรื่องละคร
อืม ค่ะ อ
นะครับละครืเราก็จะมีแบบเนี้ยทำยังไงเราไปดูงานของต่างประเทศมาเนี่ยเราอยากที่จะให้มันเป็นละครที่แบบมีคนมาดูจริงๆไม่ใช่ละครที่พวกเราดูกันเองเราอาจจะทำเหมือนที่เราขายงานศิลปะนี่แหละนะครับให้มันเกิดขึ้นได้
ม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีการแข่งขันเชฟทำอาหาร นะครับเนี่ยนะครับเราก็จะแบบให้น้องๆนะครับมาแข่งขันทำอาหารกันเพื่อมีทักษะเพราะผมคิดว่าเราต้องหาพยายามกิจกรรมให้มันหลากหลายไม่ใช่ว่า
อืม ค่ะ
ทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆอ่ะแล้วเด็กสมมุติว่ามันมีเด็กร้อยคนเนี้ยแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบศิลปะบางคนชอบกีฬาอ่าบางคนชอบอาหารบางคนชอบการแสดงบางคนชอบดนตรีเราก็หลากหลายให้เขาเลย
อืมก็คือให้เขาได้สัมผัสในทุกๆสายอาชีพ
นะครับเพื่อที่จะ ใช่ๆแล้วเราก็จะดึงศักยภาพความสามารถทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กด้วยว่าเราต้องมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลเลยว่า
อืม
กลุ่มเนี้ยจังหวัดเนี้ย ความสามารถคืออะไรเก่งอะไรถ้าเขาเก่งเรื่องนั้นปุ๊บก็เราก็จะส่งเสริมเรื่องนั้นอย่างแท้จริงขึ้นมา
อืม ค่ะ แล้วนโยบายที่จะผลักดันในปีนี้นะคะ ของสำหรับการประชุมครั้งนี้เลย
ครับ
เพื่อมาผลักดันนโยบายต่างๆ มีนโยบายไหนไหมคะที่พี่สุชาติอยากจะผลักดันภายในปีนี้
ก็คิดว่าปีนี้จะเป็นสามเสาหลักสำคัญสำคัญนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็คือเสาหลักแรกคือเรื่องการศึกษาผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเด็กของเราถูกละเลยในเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมากนะครับไม่ได้รับการศึกษาไม่ว่าจะทั้งผู้ปกครองด้วยนะทั้งเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเขาไม่มีความรู้ไม่มีแนวคิดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะขาดพลัง เนี่ยพอเราได้การศึกษาผมจะฝึกเสริมให้เขามีไฟ ให้มีความกระตือรือร้นในการทำงานมีวินัยมีอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะปลูกฝังสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยใส่เรื่องการศึกษาเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อยากเรียนต้องได้เรียนอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่ากฎหมายออกมาว่าน้องๆเหล่านี้ได้เรียนแต่ถึงเวลาจริงอ้าวทำไมโรงเรียนนี้ก็ไม่มีคนพิการเข้าไปเรียนทำไมโรงเรียนนี้ไม่รับทำไมโรงเรียนนี้ปฏิเสธเราจะทำให้ทั่วประเทศต่อไปนี้ต้องได้เรียน
ค่ะ
อันนี้คืออันดับแรกอันดับสองก็คือเรื่องการจ้างงานซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าเทียบเปรียบเปรียบเทียบถึงสถิติในการจ้างงานคนพิการนะผมว่าสติปัญญาของเรานี่อันดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าเทียบจากปริมาณนะเรามีอยู่
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน คนแต่เราจ้าง ห้าพัน กว่าคนเนี่ยถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วผมถือว่าเราอันดับหนึ่งนั่นแสดงว่าเรามาถูกทิศทางแล้วแล้วเราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้เราจะก้าวข้ามไปทางภาครัฐนะครับอย่างปีนี้
อืม ค่ะ อืม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมาเราก็เซ็นสัญญาจ้างงานไป เจ็ดสิบ คนจากการไฟฟ้าภูมิภาค
อืม ค่ะ
นะฮะเราก็จะคุกลุกคืบไปภาครัฐเรื่อยๆ
ค่ะ
เนี่ยโดยใช้พลังโซเชียลพลังสื่อเหล่านี้ใส่เข้าไป
อืม
อันที่สามก็คือเราจะทำไงให้สังคมยอมรับ นะครับแล้วก็ทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็เกิดการตระหนักรู้นั้นเราจะรณรงค์ทางด้านสื่อเนี่ยอย่างหนักๆมากกว่าเดิมจากการที่ผ่านมาที่เราทำวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ดาวน์ซินโดรมที่ผ่านมาประมาณ หกสิบหก สื่อที่เราทำมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วมูลค่าที่เราได้จากการที่ทำสื่อครั้งเนี้ย เป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยถ้าถ้าเทียบจากการวิเคราะห์ของการใช้สื่อนะผมคิดว่าตอนนี้คนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นคนเริ่มวิ่งเข้ามาหาเรา
อืม ค่ะ อืม
บริษัทดังๆเริ่มที่จะรู้จักพวกเรามากขึ้น
ค่ะ
พอเราสร้างตัวตนของเราชัดเจนมากขึ้นแล้วทีเนี้ยผมว่าไอ้สามเสาหลักเนี่ยมันจะแข็งแรง พอแข็งแรงปุ๊บ สมาคมก็จะไปในระดับ ต่อๆไปได้รวมถึงไประดับต่างประเทศด้วยนะครับที่เราจะขับเคลื่อนร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายเลยค่ะพี่สุชาติมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งอ่าเป็นส่วนร่วมในการผลักดันนโยบายทางสังคมต่างๆ รวมถึงนโยบายของคนพิการด้วยค่ะ
ครับก็อยากให้เกิดความเข้าใจกันในสังคมนะครับเพราะว่าบางคนสังคมเราปัจจุบันนี้นะครับบางทีความหลากหลายความแตกต่าง ในประเทศไทยเราเนี่ยผมว่ามันยังมีช่องว่างอยู่เยอะเราจะต้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแนวคิดเราจะต้องทำลายกำแพงตัวนี้ให้ได้ซึ่งทุกวันนี้เราก็ทำอาจจะกระเทาะอิฐนะครับทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนเนี่ยต่อไปนี้ผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มมีพลังที่จะทุบแรงๆได้แล้วนะครับที่จะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคมให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องได้รับความร่วมมือเราทำเองไม่ได้หรอกนะครับต้องได้รับมือจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็จากคนทั่วไปให้เขาขึ้นมาพูดแทนเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเราพูดเอง แล้วก็ฟังแต่เรื่องของเราเองใช่ไหมแต่แล้วถ้าเกิดให้อย่างคุณมดหรืออย่างคนอื่นที่ได้ฟังรายการนี้
ใช่ค่ะ อืม
แล้วเห็นด้วยกับเราแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับเราเป็นพลังให้กับเราหรือแม้แต่พลังโซเชียลเป็นกำลังใจให้เราแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแค่นี้แหละครับอันนี้หวังผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะ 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 อืม วิธีการอาจจะไม่ต้องเยอะมากมายแค่กดแชร์ให้เราหรือว่าชุอ่าเรื่องการพูดคุยว่าเห็นใจคนพิการ
ใช่
อย่างเช่นน้องๆดาวน์ซินโดรมจริงน้องเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากพวกเราเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
แค่อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยนะคะ
ได้ครับครับผม
ค่ะที่พาเราร่วมงานวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราชมงานกันต่อ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม อนาคตที่เราทุกคนอยากเห็น ก็ร่วมต้องพึ่งพานโยบายร่วมกันทั้งนั้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นนโยบายเล็กๆ แต่ถ้าเราทุกคนหรือว่าหน่วยงานร่วมกันลงมือทำนะคะ แน่นอนค่ะว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จและพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างดีขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ ติดตามรักเมืองไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ผมภาณุมาศ สุขอัมพร พร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทย ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ